วันนี้ก็เป็นวันสำคัญนะของชาวบ้านตารินทอง ที่จริงสำคัญนะสำหรับคนทั้งประเทศเลยนะโดยเฉพาะชาวพุทธเนี่ยนะ วันนี้เป็นวันนะบุญเดือนสิบนะ ประเพณีไทย บุญเดือนสิบนี่สำคัญหลาย ก่อนหน้านี้ก็นะ บุญเดือนแปดนะเข้าพรรษา เดือนเดียวนะก็บุญเดือนสิบเอ็ดแล้วนะออกพรรษา ก่อนจะออกพรรษาก็มาทำบุญใหญ่อีกสักครั้งหนึ่งนะคือวันนี้ นะ วันนี้เรามาทำบุญนะ ให้กับ บรรพบุรุษของเรานะคนเราทุกคนก็มีพ่อมีแม่มีปู่ย่าตายาย ที่เคารพรัก เมื่อท่านยังอยู่นะเราก็ ดูแล อุปถัมภ์บำรุง พอตายไปแล้วนะ ก็ยัง มีความระลึกนึกถึง ไม่ว่าท่านไปอยู่ภพภูมิใดนะ ก็ เมื่อถึงวันศีลวันบุญเดือนสิบหรือว่าวันสำคัญนี่เราก็ทำบุญอุทิศไปให้ อันนี้ก็เป็นการแสดงความกตัญญูรู้คุณนะ คนดี นะก็ต้องมีความกตัญญู ทำความดี ด้วยการตอบแทนบุญคุณ ให้กับบุพการีนะบุพการีก็คือผู้ที่ทำความดี ให้กับเราก่อนนะก็คือพ่อแม่นี่แหละรวมไปถึงปู่ย่าตายาย ตอนนี้เนี่ย เขาล่วงลับไปแล้วนะ ก็ไปอยู่ที่ไหนภพภูมิใดก็แล้วแต่ สิ่งที่เราช่วยได้คือการทำบุญอุทิศไปให้ นะ แล้วเราก็จะได้รับความสุขความเจริญ นะ แต่ว่าทำเท่านี้นี่ จริงๆแล้วก็ ยังไม่พอนะต้องช่วยดูแลรักษา สมบัติ ที่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ได้สร้างขึ้นมา สมบัติที่ว่านี้นะ ก็อาจจะได้แก่ไร่นาของเรานะ ไร่นาของเรานั่นก็เป็น ของที่มาจากปู่ย่าตายายพ่อแม่นะ รักษาให้ดีๆนะอย่าปล่อยปละละเลย ช่วยบำรุงไร่บำรุงนาให้มันอุดมสมบูรณ์อยู่เสมอ บางทีเราก็ไม่ค่อยดูแล ไร่นาของเรานะ ฉีดยาฆ่าแมลงลงไปเนี่ย อันนี้รู้บ้างหรือเปล่าว่ายาฆ่าแมลงนี่ มันก็ไปทำไร่ทำทำลายไร่นาของเรา ทำให้ดินมันเสีย สิ่งแวดล้อมก็เสียไปด้วยเช่น พอฝนตก มันก็น้ำก็ พัดเอา ชำระล้างสารพิษ ลงลำห้วย ลำห้วยก็กลายเป็น ลำห้วยพิษนะ ปลาก็ตายนะ กุ้งปูก็ตาย ใครมาใช้น้ำ ก็ อาจจะเป็นโรคได้ เนี่ยเราก็ต้องดูแลนะรักษาสมบัติ ที่บรรพบุรุษเรา ได้ส่งทอดมาให้เรา ดูแลดินให้มันดี นะอย่าไปฉีดยาฆ่าแมลงลงไป ดินมันจะตาย น้ำก็จะตาย แล้วต่อไปเราเองก็จะเดือดร้อนด้วย วันก่อนนี่เห็นภาพนะมีคนหนึ่งเนี่ยฉีดยาฆ่าแมลง ฉีดไปฉีดมา ล้มลง นะ แล้วก็เป็นลมเลย แล้วก็จมน้ำ ศพเนี่ยมันลอยอยู่บน อยู่บนหนองน้ำเลยนะ ในมือนี่ยังถือ เอ่อ ไอ้ไม้พ่นเครื่องพ่นยาฆ่าแมลงอยู่เลย อันนี้แสดงว่าเนี่ย ตายเพราะว่าฤทธิ์ยาฆ่าแมลง นอกจากไร่นานะที่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายเรา อยากจะให้เราหวงแหนรักษาไว้แล้วนะ ป่าก็ดีนะ นะธรรมชาติก็ดี ก็ขอให้รักษาเอาไว้ด้วย ปู่ย่าตายายเราก็รักษาป่านะ ดูแลต้นน้ำ ดูแลลำห้วยลำธาร อันนี้ถือว่าเป็นสมบัติของเรา ที่เขาได้มอบมาให้เรา นะถ้าเรารักพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ต้อง รักษาเอาไว้นะ นะที่พวกเรานะช่วยกันรักษาป่าช่วยกันปลูกป่านี่ก็ดีแล้ว นะก็ขอให้ทำกันต่อต่อไป งานรักษาป่าของที่นี่นะ มันไม่ใช่เป็นการ ทำเพื่อเราเท่านั้นนะ มันเป็นการแสดงความกตัญญูรู้คุณ กับธรรมชาติแสดงความกตัญญูรู้คุณกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะที่เขา เก็บรักษาเอาไว้ให้เรา อันนี้ก็เป็นการแสดงความกตัญญู และอย่างหนึ่งนะที่เราต้องดูแลให้ดีๆนะ ก็คือตัวเรานี่แหละ ตัวเราเนี่ยนะก็เป็นสมบัตินะของพ่อแม่ นะพ่อแม่ ให้กำเนิดเราเลี้ยงดูเราด้วยความรักด้วยความเอาใจใส่ นะ ถึงเวลาพ่อแม่จากไปนะ เราก็มีหน้าที่นะต้องดูแลตัวเราให้ดีด้วย นะ เวลาเราทำบุญเนี่ยเราอยากจะ อธิษฐานเราร้องขอขอให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษ อำนวยอวยโชคให้เราดูแลรักษาเราให้ปลอดภัย แต่เราไม่ดูแลตัวเอง แบบนี้มันก็ไม่เข้าท่าด้วย นะ ไปขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลรักษาเราให้ปลอดภัย มีความสุขความเจริญ แต่ตัวเราเนี่ย นะไม่ดูแลตัวเอง ไม่รักตัวเอง แล้วมันจะมีความสุขความเจริญได้ยังไงนะ เราต้องดูแลตัวเองให้ดีนะทั้งกายและใจ ดูแลกายดูแลยังไงนะ ก็อะไรที่มันเป็นโทษเป็นอันตรายก็หลีกเลี่ยงซะนะเหล้ายาบุหรี่ อันนี้เสพไปแล้วเอาเข้า เอาเข้าตัวไปแล้วนี่นะมันมีแต่จะเป็นโรคนะ โรคปอดโรคมะเร็ง นะ แล้วก่อนที่จะล้มป่วย ก่อนที่จะตายนี่ก็ มันก็สิ้นเปลืองเงินทองนะบางทีก็ ไปทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นเขาเพราะความเมานะ บางคนเนี่ยนะ ติดเหล้ามานะ พอถึงช่วงเข้าพรรษานะ ก็ตั้งใจจะอดเหล้านะ ก็อดได้ดีเลยนะ ตลอดสามเดือน แต่ว่าทุกข์ทรมานมาก พอถึงวันออกพรรษานะโอ้ มันเหมือนกับว่านรกแตกด้วย ออกพรรษาแล้วโอ้ย ล่อเต็มที่เลยนะ วันออกพรรษานี่เมาเลยนะเมาเลยเพราะมันอดกั้นมานาน บอกว่าไปทะเลาะกับเมีย ไปทะเลาะกับเมียพอเมาก็ทะเลาะกับเมีย ตบตีเมีย นะ เมียสู้ไม่ไหวนะ เห็นนะเห็นจอบอยู่นะอยู่ใกล้ๆเนี่ย สู้ไม่ได้เนี่ยนะเอาจอบนี่ละฟาดเข้าไปเลย ผัวตายนะ ตายวันออกพรรษาเนี่ยตายเพราะอะไรตายเพราะเมา เมาแล้วไม่ได้เมาคนเดียวนะไปทำร้ายเมียนะเมียสู้ไม่ไหวนะ ก็เลยต้องใช้จอบเนี่ยป้องกันตัว แต่ว่าเล่นหนักไปหน่อยนะผัวตาย ตายวันออกพรรษานี่มัน มันแย่เด้ออันนี้เพราะอะไรนะ อันนี้เราว่าไม่รักตัวเองเด้อ นะ พอไม่รักตัวเองแล้วมันกินเหล้ากินเหล้ามันก็เลย ทำร้ายคนอื่นคนอื่นก็เลยทำร้ายตอบนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารักตัวเองนะก็ต้องนะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี ยา ปลาดิบอะไรเนี่ยนะ ก็กินน้อยๆหน่อยนะเพราะว่า มันมี มันมีพยาธิใบไม้ในตับด้วย นะคนอีสานเราก็ยัง ติดยังชอบกินปลาดิบอยู่นะ คนอีสานก็เลยเป็นโรคพยาธิใบไม้ในตับเป็นโรคมะเร็งมะเร็งในตับ นะตายกันหลายนะทรมาน ถ้ารักตัวเองนะต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี ดูแลกายแล้วก็อย่าลืมดูแลใจด้วยนะ ดูแลใจนี่ก็ ก็รักษาศีลนั่นแหละนะ รักษาศีลให้ดี นะรักษาศีลให้ดี เพราะถ้าเราไม่มีศีลนะ เดี๋ยวมันก็จะมีเรื่องเดือดร้อนใส่ตัว นะไปฆ่าสัตว์มันก็เป็นบาปเดี๋ยวบาปนี่มันก็ย้อนกลับมาทำให้ตัวเอง ป่วยทำให้ตัวเองนะเจ็บป่วย นะหรือไปถ้ายิ่งไปฆ่าคนเดี๋ยวเขาก็มาแก้แค้น ถ้าไปลักขโมยเขานะ อันนี้ก็เป็นบาปนะ เป็นหนี้นะ จิตใจก็เดือดเนื้อร้อนใจไปลักขโมยเขา นะกลัวว่าเขาจะจับได้เนี่ยอันนี้เรียกว่าใจเป็นทุกข์แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าความจริงมันปรากฏนะเขาจับได้นี่ก็บางทีก็ติดคุกติดตารางนะเดือดร้อนอีก นะ หรือถึงไม่ติดคุกนะก็อาจต้องไปใช้กรรมในชาติหน้านะ หรือบางทีก็ใช้กรรมชาตินี้แหละ ขโมยเขาหนึ่งร้อยนะ ก็อาจจะ วันหน้าก็อาจจะเสียไปหนึ่งพันก็ได้ นะ อาจจะถูกขโมยกลับหรือว่าไฟไหม้บ้านเนี่ยนะ ไม่คุ้มกันเลยนะขโมยแค่ร้อยเนี่ยไฟไหม้บ้านนี่นะหรือว่า รถถูกขโมย ขโมยร้อยนะแต่ว่าหายไป เป็นหลายหมื่นเนี่ย วิบากกรรมเป็นอย่างนี้เด้อมันทบต้นนะ เอาไปหนึ่งนะมันก็จะเสียสองหรือเสียสิบนะ แล้วคนฉลาดนี่เขาไม่ขโมย นะขโมยนี่มันมีหลายอย่างเนี่ย ตั้งใจขโมยหรือว่ายืมไปแล้วไม่คืนเนี่ยยืมไปแล้วไม่คืนนี่ก็ขโมยนะ ยืมไปแล้วไม่คืนเนี่ย อันนี้ก็ขโมยแบบหนึ่งนะ ต้องใช้หนี้เหมือนกันนะไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารักตัวเองนะก็ รักษาใจให้ดีด้วยการมีศีล มีศีลแล้วนี่ก็ ต้องรู้จัก ดูแลจิตใจเจ้าของด้วย คนเราเนี่ยมันทุกอย่างนะมันทุกข์เพราะความคิด คนเรานี่ทุกข์เพราะความคิด นะ ถ้ามันคิดร้ายคิดลบนะมันก็ทำให้ จิตใจเนี่ยเป็นทุกข์ โกรธโมโห นะ บางที มันก็ชักนำให้เราเนี่ยไปทำชั่วได้ เพราะความคิดนี่แหละ หลวงพ่อคำเขียนนั่นเคยเล่าว่า สมัยที่อยู่ท่ามาไฟนะประมาณสักยี่สิบสามสิบปีที่แล้วเนี่ย มีพระใหม่รูปหนึ่งมา พี่ชายพามา ให้มาปฏิบัติกับหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ให้เดินจงกรมนะ ตั้งแต่วันแรกๆเลย หน้าตาเพื่อนเนี่ยหน้าตานี่ก็ ดูไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่นะเหมือนกับมีความทุกข์ใจ เวลาปฏิบัติก็ไม่ตั้งใจปฏิบัติ อยู่แค่วันแรกวันอยู่แค่สองวันนะ ก็มาหาหลวงพ่อบอกว่าจะขอสึก หลวงพ่อไม่ให้สึก ไล่ให้ไปปฏิบัติต่อ เพื่อนไปปฏิบัติได้สักชั่วโมงหนึ่งไม่รู้ปฏิบัติหรือเปล่านะแต่หายไปชั่วโมง ก็มาอีก จะขอสึก หลวงพ่อเห็นว่าเนี่ยเพิ่งมาได้แค่สองวันจะสึกได้ยังไง นะ เพื่อนก็บอกจะสึกให้ได้ บอกว่าเพื่อนมาเนี่ย รับปากกับพี่ชายว่าจะมาบวช นะ ไม่ได้รับปากกับพี่ชายว่าจะปฏิบัตินะ บวชเสร็จแล้วนะจะขอสึกแล้วเนี่ยทำตามที่รับปากไว้แล้ว ไม่ได้ตั้งใจจะมาปฏิบัติหลวงพ่อก็บอกไปปฏิบัติก่อนไป หายไปสักพักกลับมาอีก จะขอสึกลบเล้าสึกให้ได้ หลวงพ่อบอกว่า อะไรพาท่านมาหาผมนะ เพื่อนตอบว่าความคิดครับ นะหลวงพ่อก็เลยบอกว่าคนเราเนี่ยนะถ้ามันคิดแล้วต้องทำทำตามความคิดทุกอย่างเหรอ คนเราถ้าทำตามความคิดทุกอย่างนี่มันไม่แย่เหรอนะ เพื่อนก็ไม่พอใจนะ หลวงพ่อไล่ไปปฏิบัติเพื่อนก็ ก็ต้องไป อันนี้ตอนเย็นนะ เช้าเช้าตู่นี่ พอเพื่อนเห็นหลวงพ่อที่ศาลาเพื่อนก็รีบมาเลยนะ แต่คราวนี้แทนที่จะมาขอสึกนะ กลับมากราบขอบคุณหลวงพ่อ บอกว่าขอบคุณหลวงพ่อที่ช่วยทักท้วง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ตั้งใจจะสึกเนี่ยสึกไปทำอะไรรู้ไหม สึกไปฆ่าคนนะ เมื่อวานนี้ก็คิดแล้วว่าในจะเอาปืนจากไหนจะไปฆ่ายังไง ฆ่าเสร็จจะเอาปืนไปทิ้งไว้ที่ไหนจะหลบซ่อนยังไง สงสัยจะไปคงไปฆ่าเมียกับชู้นะ สองคน แต่พอหลวงพ่อทักว่าเนี่ยทนเราเนี่ย ถ้าทำตามความคิดทุกอย่างมันไม่แย่เหรอ เพื่อนก็เลย ได้คิดขึ้นมา ก็เลยเปลี่ยนใจนะ ไอ้จะไปฆ่าคนไม่เอาแล้ว ไอ้ความคิดนี่มันแย่ความคิดนี่มันหลอกเรา เพื่อนก็เลยมาขอบคุณหลวงพ่อว่าเนี่ยถ้าไม่ทักท้วงนี่เพื่อนกลายเป็นฆาตกรไปแล้ว นะ แล้วเพื่อนก็เลย ก็เลยบวชไปเรื่อยๆนะ รู้สึกว่าจะบวชจนตายนะ บวชจนตาย อันนี้เพราะว่าเนี่ยนะ หลวงพ่อท่านสอนดีนะบอกว่าคนเราเนี่ยนะถ้าเชื่อ และทำตามความคิดทุกอย่างมันแย่นะ ไอ้คนเราเนี่ยไปเชื่อความคิดเรามากนะมันคิดอะไรไปจะเพิ่งไปเชื่อทักท้วงมันบ้าง บางทีความคิดเราเนี่ยมันผิด มันพาเราไปทำร้ายคนอื่นได้ อาจจะไม่ถึงกับไปฆ่าใครนะแต่ก็อาจจะทำร้ายแบบอื่น มีผู้ชายคนหนึ่งเล่านะเพื่อนขับรถเนี่ยวันหนึ่งขับรถไปที่ลำปาง ลำปางนี่มันก็มีภูเขาเยอะนะ ตอนที่ขับรถขึ้นเขาเนี่ยนะ มันมีช่วงหนึ่งมันเป็นเหลี่ยมเขานะ มันเป็นโค้งอ่ะ จู่ๆก็มีรถคันหนึ่งเนี่ยออกมาจากเหลี่ยมเขาตรงโค้งเนี่ยนะ รถข้างหน้านะ มันออกมาแล้วก็รถมันก็แส มันก็สายนะ เร็วก็เร็วนะแล้วก็รถก็สายด้วยสายมา มาอยู่ในเลนของเจ้าของ นะ อยู่ในเลนที่ผู้ชายคนนี้กำลังขับอยู่เนี่ยนะ รถข้างหน้ามันมาแบบนี้ทำยังไงอ่ะ ก็ต้องเบรกเลยนะ เบรกแล้วก็ แล้วก็หลีกรถ ไว้ข้างทาง รถคันรถคันที่พุ่งเข้ามาเนี่ยนะ คนขับเป็นผู้หญิง พอรถเนี่ยมันใกล้จะสวนนะคนขับก็โผล่หน้าขึ้นมาแล้วก็ตะโกนว่าควาย ผู้ชายคนนั้นทำไงอ่ะได้ยินมันนี้ก็โกรธเด็กก็ด่าไปอีควาย นะแล้วก็นึกนะแหมขับรถแบบนี้ไม่ได้เรื่องผิดกฎหมายแล้วยังมาด่ากูอีกว่ากูเป็นควาย เสร็จแล้วเพื่อนก็ขับต่อไป พอขับถึงเหลี่ยมเขาเพื่อนก็เลี้ยว นะพอเลี้ยวไปปรากฏว่าเจออะไรเจอฝูงควาย หยุดเบรกไม่ทันชนไปเลยนะชนควาย ควายก็ตายรถก็พังนะ นะ ทีแรกเนี่ยเพื่อนได้ได้ยินผู้หญิงคนนั้นเรียกว่าควายเนี่ยตะโกนว่าควายเนี่ยเพื่อนก็นึกว่า ผู้หญิงด่าเพื่อนเนี่ย ผู้หญิงไม่ได้ด่าผู้หญิงเตือนว่า มันมีควายอยู่ข้างหน้าแต่ว่าพูดได้สั้นๆนะว่าควาย ส่วนผู้ชายคนนี้ไปคิดว่าเนี่ยเขาด่าเรา ผู้หญิงคนนี้ด่ากูก็เลยต้องด่ากลับดีใจด้วยซ้ำว่ายังด่าทันนะ <laughs> ยังด่าทันนะ เห็นไหม บอกว่าเขาเตือนนะเขาเตือนดีๆหาหาว่าเขาด่า เนี่ยความคิดเราเนี่ยมันบางทีมัน มันไปคิดเอาเนี่ย ก็เรียกด่วนสรุปนะ ด่วนสรุปแล้วก็ไปเชื่อความคิดพอเขาด่าเรา ถ้าเขาถ้ารู้ว่าหรือถ้าคิดว่าเออเขาเตือนเรานะหรือคิดเผื่อว่าเขาอาจจะไม่ได้ด่านะเขาอาจจะเตือนก็ได้นะ เพื่อนก็จะขับรถระวังนะ ถึงเวลา เลี้ยวนะ ก็จะ ไม่ขับเร็วๆนะ แต่นี่เพื่อนคิดว่าเขาด่าไม่ได้คิดว่าเขาเตือนนะพอขับรถก็เลยไม่ได้คิดจะเบรกเลยนะ ไปชนควายตาย ดีนะเจ้าตัวไม่ตายนะ เอามาเล่าได้เนี่ยนี่เพื่อนอันนี้เพื่อนเล่าเองนะว่าไปเจอไปเจอกับตัวเองเลย เพราะไปคิดว่าเขาด่าเรา ฉะนั้น ความคิดเรานี่นะ เชื่อมากไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเชื่อมากเนี่ย มันทำให้เราเนี่ย ทำร้ายคนอื่น หรือว่าไปด่าคนอื่นได้ที่จริงอย่าว่าแต่ความแต่อย่าแต่ความคิดเลยนะ แม้กระทั่งคำพูดของคนนะ คำพูดของคนเนี่ยที่เราได้ยินมาเนี่ยแม้ได้ยินมากับหูนี่ก็ยังเชื่อไม่ได้นะ คนไทยเราเชื่อง่ายนะ ได้ยินอะไรมาก็เชื่อละ นะ โดยที่อาจจะไม่ได้คิดว่า ไอ้ที่เราได้ยินมาเนี่ยอาจจะผิดก็ได้นะ อาจจะไม่ถูกก็ได้ มีผู้ชายคนหนึ่งนะ มีเพื่อนชื่อแดง พ่อของแดงเนี่ย ป่วยหนัก เข้าโรงพยาบาลผ่าตัดหัวใจ นะ พอเพื่อนได้ยินเงี้ย ก็ไปเล่าให้เพื่อนอีกคนหนึ่งฟัง รู้ไหมรู้ไหม พ่อของแดงเนี่ยป่วยหนัก เข้าโรงพยาบาลผ่าตัดแล้ว เพื่อนคนนั้นได้ฟังนะ ก็ไปเล่าให้เพื่อนอีกคนหนึ่งต่อว่า รู้ไหมรู้ไหม แดงป่วยหนัก พ่อของแดงหายไปแล้วนะกลายว่าแดงป่วยหนัก นะเข้าโรงพยาบาลผ่าตัด อีกคนหนึ่งไม่ได้ยินก็ตกใจเลยไปบอกเพื่อนรู้ไหมรู้ไหม นะแดงป่วยหนักหัวใจวาย ไปถึงอีกคนหนึ่งนะ เขาได้ยินว่า แดงตายแล้ว <laughs> เริ่มต้นเนี่ยพ่อของแดงป่วยหนักนะเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดหัวใจเนี่ยพอมาถึงอีกคนนะคนที่สี่นะกลายเป็นว่าแดงตายแล้วนะ คนละเรื่องเลยแม่นบอ แต่นี่แหละนะ เวลาเราเล่ากันเนี่ยเล่ามัน เวลาเราได้ยินมานะมันก็ได้ยินไม่ครบอ่ะ แล้วก็ไปเล่า แบบขาดขาดวิ่นวิ่นหรือบางทีก็เติม จากพ่อของแดงป่วยหนักก็กลายเป็นว่าแดงป่วยหนัก จากเดิมว่าแดงป่วยหนักนะผ่าตัดหัวใจก็กลายเป็นว่าแดงป่วยหนักหัวใจวาย แล้วก็ พอถึงอีกคนนึงก็แดงก็ตายไปแล้วนะ อย่างเงี้ยนะคนเราเนี่ยเวลาได้ยินอะไรมาเนี่ยมัน อย่าไปคิดว่ามันเป็นความจริงเด้ นี่ขนาดเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดานะ ถ้าเป็นเรื่องประเภทนินทาเนี่ยนะ นินทาว่าคนนั้นคนนี้เนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่แค่ไม่ได้นินทานะเขาแค่พูดธรรมดาธรรมดา แต่พอมาถึงหูคนที่สี่มันกลายเป็นนินทาว่าร้ายไปแล้ว บางทีเขาบอกว่าเออเนี่ย แดงชมไก่นะ พอมาถึงคนที่ห้าเนี่ยกลายเป็นว่าแดงด่าไก่ไปแล้วนะ แล้วพวกเราเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเราถ้าเป็นชาวพุทธนี่เราต้องหูหนักด้วย นะต้องหูหนักอย่าเพิ่งเชื่อง่าย ชาวบ้านเราทะเลาะกันขัดแย้งกันก็เพราะว่าเชื่อง่ายนะ เราไม่ได้เราไม่ได้เราไม่ได้กรองนะ อย่าเพิ่งเชื่อเพราะว่าที่เขาพูดมาเนี่ยอาจจะพูดผิด ไม่ได้คิดจะโกหกหรอกแต่ว่าฟังผิดฟังผิดมันก็พูดผิด มันหายไปทีละคำสองคำนะพ่อของแดงก็กลายเป็นว่าแดงป่วยนะไม่ใช่พ่อป่วยเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยนะ ต้องรู้จักหนักแน่นนะ มีสติอย่าเพิ่งเชื่อง่าย ไม่ว่าจะเป็นคำพูดของคน หรือว่าความคิดในใจเราเนี่ยนะ มันยังเชื่อไม่ได้ทีเดียวต้องรู้จักทักท้วงมัน นะรู้จักถามรู้จักไต่ตอง อันนี้แหละจะทำให้เราไม่ทุกข์นะ ถ้าเราเป็นคนเชื่อง่ายเชื่อคำพูดของคนอื่น หรือเชื่อความคิดตัวเองเนี่ยใจมันทุกข์ง่ายได้โกรธเกลียด เครียดศูนย์นะ อันนี้เรียกว่าทำร้ายตัวเอง มาทำบุญทั้งทีเนี่ยก็ให้ใจเราหนักแน่นได้ นะ แล้วก็รักษาศีลให้ดีแล้วก็ รักษาไร่รักษานาของเราให้ดีเป็นสมบัติของ พ่อแม่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษ นะ ธรรมชาติป่าภูหลงลำลำปะทาวก็ช่วยรักษาไว้ด้วยเหมือนกัน เอามื้อนี้นี่จะมี ต้นมะนาวแจกด้วยนะ อยากได้กันบ่มะนาวอ่ะ คราวที่แล้วบอกว่าอยากได้ผลไม้นะอันนี้เอามะนาวมาแล้วนะ แจกได้บ้านละบ้านละบ้านละต้นได้นะเดี๋ยวไปรับจากผู้ใหญ่บ้านข้างล่างนะ ช่วยกันปลูกด้วยนะ ถือว่าเป็นสมบัติของของวัดนะช่วยรักษาให้ไว้หน่อยนะ แล้วก็ห้าปีหน้าจะมาดูนะว่าเป็นยังไง ที่จริงไม่ต้องรอห้าปีหน้าหรอกเดี๋ยวปีหน้ามาดูแล้วเนี่ยว่าปลูกกันเป็นยังไง ฮะ รักษาดีๆได้ เออ เอาละก็อนุโมทนานะก็ขออนุโมทนาพวกเราชาวบ้านทุกคนที่มาร่วมกันทำบุญในวันนี้ นะทำบุญถวายอาหารหวานข้าวแล้วก็ ปัจจัยเครื่องบริวารต่างๆมากมายนะก็ขออนุโมทนา นะก็ขอให้ บุญกุศลที่เราได้บำเพ็ญกันในวันนี้นะช่วยปกปักรักษาให้อยู่เย็นเป็นสุข ปลอดภัยไกลทุกข์ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีปัญหาอะไรก็ก้าวข้ามผ่านพ้นได้ด้วยดี ให้มีความเจริญในธรรม สามารถจะ มีความสุขสำราญไปจนจนกระทั่งได้เข้าถึง ความสุขที่แท้ เป็นความสุขเกษมสารคือพระนิพพาน ในอนาคตการด้วยเทอญ เตรียมรับพรเตรียมกรวดน้ำยะถาวริวหาปูราปริปูเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณีโชติรโสยะถา วิวันชันตุสาภโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี อายุโกภาวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัต โรธรรมาวันตันติอายุวันโนสุขัง ภาลังภาวตุสัพพมังคารัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภา นาสัทธาโสทิภาวันตุเตภวตุสัพพมังคารัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต ตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาปสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิ